ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งตำรวจทุกหน่วยงานนะครับในการวางมาตรการควบคุมเข้มป้องกัน และก็รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติรองรับฤดูกาลท่องเที่ยว พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยในพื้นที่โดยเฉพาะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.อำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าออกของประชาชนและนักท่องเที่ยวพร้อมรายงานยอดการเดินทางเข้าจุดหรือเส้นทางที่นักท่องเที่ยวได้ใช้เดินทางรวมถึงสถานที่ซึ่งนักท่องเที่ยวจะไปพักเพื่อให้ตำรวจในพื้นที่ดูแลด้านความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันให้ตำรวจท่องเที่ยวประสานกับสถานประกอบการและดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดรวมทั้งตำรวจหน่วยอื่นเช่นตำรวจทางหลวงและตำรวจนครบาลกำหนดพื้นที่ปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอีกทั้งให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 และพื้นที่ท่องเที่ยวในศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสจต.เร่งกวดขันระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทตามสถานบันเทิงแหล่งอบายมุขเพื่อไม่ให้เกิดภัยต่อนักท่องเที่ยวทุกกรณี ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับยังกำชับให้ตำรวจท้องที่ควบคุมดูแลป้องกันทรัพย์สินจากภัยมิจฉาชีพให้กับประชาชนที่ทำบุญทอดกฐินตามวัดต่างๆด้วย